ตอนนี้เราก็เข้าแถวรอข้าวเหนียวไก่ทอดอุ้ย ร้อย ตอนนี้เราก็รับอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะทาน
ไม่กินอย่าเล่นลูกอิ่มแล้วเหรอ กินก่อนลูกอร่อยอร่อยไก่ก็นุ่ม
เป็นไงลูก
โอ้สุดยอดเลยครับ
อร่อยไหมครับอร่อยไหม อร่อยไหมพี่ที
แม่แล้วมันมีสีแดงไหมอ่ะ
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
ไม่ก็สีนี้
ไหนโชว์ก่อนข้างในมีอะไร
ลงนามถวายพระพรนะครับซึ่งจัดไว้ทั้งหมดหกจุดให้ท่านได้
โอ้โหไข่นกกระทา
ทุกทุกท่านครับโปรดเข้าสู่ที่นั่งในโซนของท่านด้วยนะครับ
สู่สนามนะคะวันนี้สำหรับท่านใดที่มองหาในส่วนของที่จอดรถนะคะ
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเดี๋ยวเข้าออกอีกไม่ได้
ที่จอดรถบริเวณด้านข้างของเราลูกค้าสามารถที่จะใช้บริการใน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาเอง
ที่จอดรถได้เลยค่ะ
อ่าเอาไปเลย
โอ๊ย
กวินถือดีๆลูก
เชิญเข้าสู่โซนต่างๆของที่นั่งได้เลยนะครับ
มาพ่อถือให้ โอ๊ยโอ๊ยเก็บแล้วเดี๋ยวเปิด
กับวันแรกของงานที่ยิ่งใหญ่ครับโดยชาวบุรีรัมย์ครับร่วมกันกับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับที่
ขอบคุณค่ะ นี่เราก็รับหมวกเรียบร้อยแล้วนะคะกับธงนะคะทุกคน
เอ
ช้างอารีนาแห่งนี้ครับ
ลานจอดรถกลางสนามบอลและในส่วนของสนามแข่งขันช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตของเรานั่นเองค่ะท่านสามารถนะ
เฮ้ เอ้เอ้ กวินกวิน หันหน้ามาด้วยลูกหันหน้ามากวิน หันหน้ามารำสวยๆเต้นสวยๆ พี่หน่อยเอามือออกก่อนพี่หน่อย